ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนธรรมดาที่ 258 นะครับ ต้นทางน้ำตก ไปทางธนบุรีนะครับกำลังจะผ่าน ซุ้มโป่งใหม่นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GK 4050 นะครับ ปู่ GEK 4050